สวัสดีค่ะ ผู้ติดตามและผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เรามาเทิดทูนพระคุณแม่กันค่ะ แม่มีพระคุณที่ยิ่งใหญ่ให้เราได้เกิดมามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ แม่คอยเฝ้าทนุถนอมดูแลเราให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีคุณภาพ เมื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วย แม่จะคอยดูแลอยู่ข้างกายไม่เคยห่าง แม่คอยพร่ำสอนเพื่อให้ลูกช่วยเหลือตนเองได้ แม่ส่งเสริมให้การศึกษา มีอาชีพที่ดี แม่มีพระคุณอย่างล้นเหลือหาที่เปรียบไม่ได้ รักแม่ให้มากๆนะทุกคน คลิปนี้มัดจึงได้สร้างสรรค์กลอนเทิดทูนพระคุณของแม่ ติดตามชมได้เลยนะคะ รักของแม่ตราตรึงซึ้งดวงจิต มอบชีวิตเลี้ยงดูลูกจนเติบใหญ่ เฝ้าห่วงหาอาดูรลูกไม่ห่างไกล เป็นผู้ใหญ่เป็นคนดีของสังคม แม่ตื่นเช้าเตรียมหุงหาอาหาร สุขสำราญดวงจิตคิดสุขสม ในอ้อมกอดแม่นั้นน่ารื่นรมย์ มิตรอมตรมมีแม่อยู่แนบกาย ทุกๆวันแม่คอยเฝ้าพร่ำสอน แม้ยามนอนคอยพัดวีมิห่างหาย สิ่งไม่ดีแม่ปัดเป่ามอดมลาย ลูกสบายแม่มีสุขทุกวี่วัน รักเที่ยงแท้ของแม่มิเคยขาด แม่หวังวาดให้ลูกจงสุขสันต์ คอยถนอมปกป้องไม่หวาดหวั่น แม่ของฉันไม่มีใครเทียบได้เลย แสนดีใจที่เกิดมาเป็นลูกแม่ คอยเทคแคร์ดูแลลูกมิเพิกเฉย คอยประคบประหงมลูกไม่ห่างเลย แม่ไม่เคยทิ้งลูกให้ทุกข์อุรา ใจดวงนี้ลูกมีรักให้กับแม่ หมั่นดูแลเฝ้าแม่คอยห่วงหา ขอให้แม่อบอุ่นใจทุกเวลา สุขหรรษาในวันวิเศษนี้ ร้อยมาลัยอย่างปราณีตเป็นพวงสวย หอมระรวยกรุ่นกลิ่นแสนสุขี ลูกรักแม่คนนี้เท่าชีวี ลูกรู้สึกเปรมปรีซึ้งอุรา เฝ้าเรียงร้อยความรู้สึกเป็นอักษร แต่งเป็นกลอนในวันแม่ซึ้งหนักหนา อ่านทีไรอบอุ่นใจในทุกครา เป็นเพราะว่าลูกรักแม่ที่สุดเลย ค่าน้ำนมของแม่นั้นยิ่งใหญ่ ลูกซึ้งใจในพระคุณมิเมินเฉย ลูกจะเลี้ยงดูแม่ไม่ห่างเลย สุดเปรียบเปรยเป็นถ้อยคำสุดบรรยาย ลูกจะทดแทนพระคุณของท่านแม่ เป็นนางฟ้ามาดูแลมิห่างหาย อันโรคร้ายไม่มาคิดกล้ำกลาย อันตรายมอดม้วยมลายไป ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทั่วหล้า ท่านจงพาให้คุณแม่จิตแจ่มใส ขอให้แม่แข็งแรงเป็นร่มไทร อวยพรให้แม่ของฉันสุขสันต์เทอญ
ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามชมคลิปของมัดค่ะ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆของมัดออกมาให้ชมกันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ